มามาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณ มามาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณมันเกาะมันกินเมืองไทยเป็นเผด็จการหลอกว่าประชาธิปไตย ทุกสิ่งมันทำเหลือล้ำเกินคำบรรยาย ทุกอย่างมันเอากินรวกกินเมาเมืองไทย ซื้อการเข้าไปรัฐสภาไทยสส ชื่อเสียงพี่น้องในเสียงกลางมากเป็นต่อจะได้ผูกขาดทั้งสสสวนี่แหละคือยี่ห้อเผด็จการทักษิณ มามาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณ มามาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณมันโหดหินนายทุน เป็นรัฐบาลมันก็ก่อการเนรคุณ เงินดิจิตอลบ่อนคาสิโนแกธรรมนูญ ออกแผนปองดองนี่โทษกรรมน้ำคุณ แก้ภาษีหุ่นภาษีที่ดินแก้น้ำมันกู้เงินมากินตั้งสองจุดสองล้านล้านแก้น้ำท่วมอีกตั้งหลายพันล้านคนไทยเป็นนิบาลยันชั่วลูกชั่วลาน มามาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณ มามาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณจะปล่อยให้มันกินไปทำไมมันแสบมันซ้อนอย่างกับตัวนอนชอนชัย ข้าราชการตำรวจทหารศาลยังไม่วาย ร้อยเล่ห์เล่มเกวียนดูซิวนเวียนอยู่รอบกายถ้ามันซื้อได้จะต้องบรรลัยประเทศชาติประเทศชาติไทยต้องไม่ให้มันผูกขาดมาเถิดพี่น้องทุกชนทุกชาติมาซัดพวกอุบาทโคนระบอบทักษิณ มามาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณ มามาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ มามาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณ มามาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ